คนที่เกิดเดือนกันยายนและตุลาคมนะฮะ จากประสบการณ์ที่ได้เจอคนที่เกิดสองเดือนนี้นะครับ เกือบร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นคนที่มีของเก่า มีอดีตดั้งเดิมที่ชัดเจนมาก เช่นเกี่ยวกับพระ เป็นพระ เป็นนักรบ หรือว่าเป็น คนที่มีวิชา เป็นคนที่มีดวงครูบาอาจารย์ชัดเจนที่สุดในบรรดา สิบสอง เดือนนะฮะ ก็คือคนที่เกิดกันยาและตุลาคม คนที่เกิดสองเดือนนี้ส่วนใหญ่นะครับ มักจะมีรอยตำหนิ มักนะ ส่วนใหญ่นะ เป็นปานหรือไฝบางจุดในร่างกาย ส่วนใหญ่ กลางหลัง ต้นขา หัวไหล่ และหน้าอก ทำให้ชีวิตของท่านเนี่ย เติบโตมาด้วยความโดดเดี่ยว แต่เข้ม แต่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่ง เหมือนคนที่อยู่จุดจุดที่สูงแล้วไม่มีใครอยู่ข้างกายเลย ดังนั้นสิ่งนี้ คนเกิดสองเดือนนี้มีคู่ชีวิตที่อยู่ข้างเคียงยากหน่อย ถ้าได้มีในชาติภพนี้แสดงว่าเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติก่อน คนเกิดสองเดือนนี้ส่วนใหญ่จะมีความเที่ยงธรรมเที่ยงตรง ไม่คดไม่งอ ตรงไปตรงมา พูดตรง มีความสุภาพ ในขณะเดียวกันก็มีความดุดันในพื้นดวง ทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างกล้า ในการทำสิ่งใหม่ๆ ไม่ยอมคน รักในศักดิ์ศรีตัวเอง เป็นคนมีเสน่ห์ บุคลิกดี แต่ไม่มีคู่ เป็นคนที่มีบุคลิกและความคิดค่อนข้างโตกว่าคนอื่นๆ ทำให้เป็นคนที่มีแนวความคิดและก็กรอบกรอบความคิดที่ดูโตกว่าเพื่อน คนที่เกิดสองเดือนนี้อยู่ในกลุ่มส่วนใหญ่แล้วมักมักจะเป็นพี่ใหญ่หรือว่าเป็น คนที่เป็นที่ปรึกษาในกลุ่ม คนที่เกิดสองเดือนนี้ดวงแรงเรื่องคู่ ทำให้มีคู่แล้วเนี่ยมักจะมีไม่ดีครับ คนที่เกิดสองเดือนนี้มักจะมีคนทักว่ามีองค์มีอะไรมาอยู่ด้วย อันนี้ก็อย่าไปเชื่อทั้งหมด ไม่งั้นมีเกณฑ์ที่อาจจะมีคนชักจูงให้คุณไปรับขันได้ รับขันคืออะไร รับขันคือการสืบทอดหรือว่ารับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งลี้ลับให้มาคุ้มครองเราอันนี้ไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นนะครับ คนที่เกิดสองเดือนนี้เวลาปฏิบัติธรรมเข้าใจเร็วกว่าเพื่อน สวดมนต์จำบทสวดได้ เร็ว เป็นคนดวงแข็งดวงแรงฮะ ทำให้ชีวิตท่านนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ยิ่งท่านที่ทำบุญทำทานปฏิบัติดีนะฮะ ไม่มีใครสามารถทำอะไรท่านได้ ยกเว้นแต่ตัวท่านพาตัวเองไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งไม่ดีสิ่งผิดเอง อันนี้ ไม่แนะนำอย่าทำอย่างนั้น พื้นดวงนะฮะ ส่วนใหญ่มีครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ที่ติดมาตั้งแต่กำเนิด ไม่ต้องรับขัน นะครับ